ให้มาอั่นสิบงวดแล้วถูก้สิบงวดเลย
โอ
โอ
โอ้้ค่ะ
เออ บ่ต้องกลับ
อืม
หมายความว่าคันมีร้อยใบเอาร้อยใบซั่นดอกว่า <laughs> จังว่าอันนั้น
งวดนี้เป็นงวดที่สิบสาม
อาจารย์เลาว่านั่นล่ะหลวงพ่ออั่นร้อยล้านว่าซั่นว่าฮ้วยมันคือ
ครับขอกราบสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องโอปอพารวยปอพารวยปออีไตเนาะครับวันนี้เราจะมาตามแนวทางของปู่เขียวนะครับ เอฟ ซี ครับผมได้ยินมาว่าถูกจนได้สร้างวัดสร้างวาเลยนะครับเนาะครับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับอันนี้ก็เป็นแหล่งใหม่นะครับ เอฟ ซี ครับผมวันนี้ได้เดินทางมาอู้อยู่กลางป่ากลางเขาเลยนะครับผมนู่นในป่าเลยนะครับ นี่นะฮะแถวภูพานนี่แหละครับผมเอาจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันกับปู่เขียวนะครับ
ใจร้อนเด้อ
ใจร้อนนะเนาะสิบงวดเนาะ
โอ้ ยสิบงวดว่านี่แหม่
ตื่นเต้นสิบ
เออ
เออ
งวด
เต้น
เขาเจ้าว่าสิให้สิบสามงวดก็พอ
อืม
อันบัดนี้มันได้สิบงวด อันไทบ้านนี่ไปเอานี่ไปเอาสามงวดกันก็ได้สามงวด
ครับ
เออก็เพิ่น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 อั่นบ่อยากเอารถเพิ่นไปเพิ่นก็เลยเอารถคันนี้ล่ะไปอยู่วัดนี่ล่ะ
เอารถปู่ไป
เออ
โอ้
ดังแห้งบ่ปู
ฮ้วยก็ก็สิบ่ดังแรงอยู่บ่อั่นถูกมาสิบงวดแล้วเนาะ
จ้าสิบงวดดังแล้วปูแต่งวดสองสามงวดก็ดัง
สิ สิบงวดนี่บ่มีพลาดเด้
โอ
เ
้
เออเออเป๊ะเลย
ป๊ะๆตรงๆ
ป้าด
ป้า
เออเพิ่นเพิ่นเพิ่นให้ตัวเดียวเลยโคโลเลยเดะ
อืมโอ้ถืองวดนี้สิได้มาสร้างวัดซอยปูอีกแนวนี่
เออ <laughs>
ตัวเดียวเลยบ่ปู
งอันไปมื้อก่อนนี่ล่ะไปสามหมอพู้นเดะ
อืม
เออ เพิ่นให้มาเก้าเก้าสาม
เก้าเก้าสาม
เออข้างล่างสองแปดว่าซั่นว่า
อ
ข้างล่างสอง
ื
เออ
ม
แถวแถวแถวสามหมอบ่มีขายแล้ว
บัดนี้ปู
ไอ้ไอ้สองแปดนี่
ครับ
ปูฝันบ่ค่ะ ไปเอามา
อืมซื่อๆอยู่แหม
บ่ฝันเกี่ยวเลยแม่นบ่ค่ะ
บ่บ่ซื่อๆอยู่ <laughs>
เขาให้มาสิบงวดแล้วใช่ไหมครับปู่
สิบงวดแล้วเขาจะให้อีกสามงวดก็สิเซา
เหลือเหลืออีกสาม
งวดนี้งวดที่สิบเอ็ด
เออแม่น
ที่สิบงวดนี่สองตัวหรือสามตัวครับปู่ที่เข้าเนี่ยครับ
มันก็ที่ที่ถูกๆมานั่นล่ะ
ไม่สองตัวก็สามตัวอย่างนี้เหรอครับปู่
ตัดเลนเอา
เออ
โอ
บ่จ้า
้
เขาเจ้าให้มาสมมุติว่าหกหนึ่งมันออกหนึ่งหกจั่งซี้แหมแต่ว่า
อ
อืม
อันนั้น
ืม
มันมีอยู่
ค่ะ
แต่ว่ามันบ่มีตัวอื่นมาแจมจั่งซี้นะเพิ่นก็บอกตัวตัวมันมีอยู่แล้วจั่งซี้นะ
อืม พลิกแพลงเอาเนาะค่ะเนาะ
พลิกเพลงเอา
เออนั่นล่ะ
เป็นเป็นวัดบ่ค่ะหรือจั่งใดที่ไป
วัดตั้งใหม่ได้ได้ได้ เพิ่นเป็นวัดร้างแต่ก่อนเป็นวัดร้างแล้วบัดนี้เพิ่นเลยไปอยู่สองปี
อืม
อืมนั่นล่ะ
สองปีเข้าสู่งวดได้สร้างวัดเลยบ่ค่ะ
ฮ้วยอลังการคักกว่านี้อีกล่ะคันมันอยู่สองปี
โอ
โอ
อืม้
้
พระนี่พระนี่องค์สูงท่วมมันหลังคานั่นล่ะ
อลังการ
โอ้ย
ตั้งแต่หน้าตักนั่นห้าเมตรน่ะแม้แต่หน้าตักแล้ว
เบิดหลายปานใดล่ะปู่
ของเขาเจ้าน่ะ
สร้างพระจ้าจักแสน
ก็สิแสนกว่าๆนี่ล่ะมันแฮ่งจั่งใดล่ะ
แต่ว่าเพิ่นให้มาน่ะเก้าเก้าสาม
เออ
ปีนหัวเอาเนาะปู่เป็นหกหกสาม
ฮ้วยจักแหล้วบ่จักนำแหล้วข้อยก็บ่มักเลขคือกันเดะแต่ว่า
อืม
อั่นเพิ่นบ่มีรถพาเพิ่นไปซื่อ
ครับผม
อืม
ๆเออ
เก้าเก้าสามกับสองแปดใช่ไหมครับปู่
เออสองแปดบ่มีหม้องหม้องซื้อแล้วบ่มี
ไม่ไม่ไม่มีที่ซื้อแล้ว
ลอตเตอรี่ก็อย่าคิดว่าสิไปหาซื้อได้
โอ
คันอยู่ทาง้สามหมอแหน่อยู่ทางเราก็
ทางเฮาก็สิพอได้เนาะค่ะเนาะ
จักแหล้วอันนี้บ่รู้แล้ว
บัดนี้ปู่กำลังสร้างคือกันบ่ค่ะอยู่นี่ก็ได้
เออ
สร้างหยังน้อค่ะปู่
ปีนี้พักไว้ซื่อๆเดะปีนี้พักไว้ปีหน้าค่อยสิเฮ็ด
อืม
เมื่อยแล้ว <laughs> เออก็จักบ่มีเงินล่ะวะประกอบกัน
เมีย ค่ะ
อืม
เพิ่นให้มาจากงวดติดกับปู่ที่ว่าเพิ่นถือ
สิบ
สิบงวดติดแล้ว
เออเออ
เขางวดบ่ครับ
งวดนี้เป็นงวดที่สิบเอ็ดบ่ปู่
แม่นแม่นแม่น
เข้าสู่งวด
เขาซุงวดเขาเจ้าได้ซุงวด
อืม
เออนั่นล่ะ
สามตัวตรงเลยบ่ครับ
อันอันนี้ก็บ่ได้ถามแต่ว่าอั่นผู้เขาเจ้าไปเอานั่นน่ะบ่พลาดจักงวด
บ่พลาดจักงวด
ครับ
เออ
แต่ว่างวดนี้เพิ่นให้มาตัวใดก็ปู่ที่ได้มา
เก้าเก้าสาม
เก้าเก้าสาม
เลขล่างสองแปด
เลขล่างสองแปดบุ้
โอ้งามเนาะเลขงามเนาะ
ย
งามมาก
เลขงามเลขสวย
อืมเก้าเก้าเก้าสามกับสองแปดโอ้ก็คือให้มาแล้วสิบงวดเหลืออีกสามเนาะปู่เนาะ
เท่านั้นล่ะ <laughs> เออเออ
ครับ
เลขสามงวด
แต่ชาวบ้านที่นี่เขาไปขอนี่เขาก็ถูกเหรอครับ
ไปถูกอยู่
โอ้เลขไม่หลายหางนะปู่เนาะ
บ่บ่
เก้าเก้าสามกับสองแปดโอ้
โอ้สิบงวด
ไม่หลาย
สองแปดนี่
นี่บ่ธรรมดาเนาะปู่เนาะ
ลอตเตอรี่ไม่มีจะขายแล้ว
ปู่บ่ได้อั่นซื้อนำเพิ่นบ่
แถววังสามหมอ
ฮ้วยเมื่อวานนี่งานศพอั่นเขาเอามาให้อยู่อั่นคู่หนึ่งอยู่ไสบุ
ผู้ใดล่ะปู่
<laughs> ฮะ
ผู้ใดล่ะค่ะ
อู้สองแปดนั่นแหล้ว
สองแปดนี่ติ
สองแปดโอ
อืม
้
หมายความว่าคันมีร้อยใบเอาร้อยใบซั่นดอกว่า
สองแปดนี่บ่ปู่
ปาด
<laughs> เออแต่ว่าได้สองอั่นได้คู่หนึ่งหรือสองคู่นี่ล่ะ
มีร้อยใบเอาร้อยใบ
โอ้โอ้นี่บ่
เก้าเก้าสาม
โอ้มันมีอยู่ตัวนี้
เขียนมังหันแล้วปู่
เตี้ยโอ้โหที่ว่าเขียนมาแต่นั่นโอ้ยมันก็สิตรงกันได้ซะเด้อ
<laughs>
ปู่ทางปู่ก็บ่ฝันบ่จ้า
อืม หือ
บ่ฝันได้บ่ค่ะของปู่ก็ได้
บ่บ่บ่ฝันเด้อ จังว่าอันนั้น
งวดนี้เป็นงวดที่สิบสามเนาะ
อาจารย์เลาว่านั่นล่ะหลวงพ่อร้อยล้านว่าซั่นว่าฮ้ยมันคือท่วงถูกแท้ซั่นเด้
เออ
หลวงพ่อร้อยล้านสายา
โอ้ติ
อืมบ่ได้
โอ้คือก็ยังถูกแท้
เว้าถือแท้ว่าติปู
คือเว้าถูกแท้ซั่นเด้
เราถือค่าคนเนาะปูเนาะ
เออนั่นล่ะคันคันคนมันสิได้มันบ่ยากเด้อันมีมีแนวพาเว้าโลดเด้
เอ้ยสิบ่ได้ซะบ่งวดนี้
เอาตะกี้บ่เห็นเลาเว้าจักเที่ยเนาะ
อืม
เออ
อ่าเดี๋ยวเด้อพี่น้องเดี๋ยวค่อยเบิ่งเฮาให้พี่น้องเพิ่นเอาครบๆกัน
เอาเท่านั้นตั่ว
ครับปู
ข้อยก็เว้าหลายบ่เป็นแหม
ครับ
งวดนี้เป็นงวดที่สิบเอ็ด
ปูสิบงวดเนาะ
ปูสิบงวดเลย
อืม
ป๊าดเพิ่นสิให้สิบสามงวดยังทันอยู่เนาะปู
ยังท่านอยู่หัวแต่เฮางวดที่สิบเอ็ดนี่ถือว่า
เออ
แม่นยังทันอยู่
ยังอีก นะ
โอ้สองแปดก็งามแท้เนาะ
<laughs>
อืม
งามบ่ปู
เชื่อส่วนบุคคล
ขออนุญาตเด้อปูหมุนมาทางกล้องจังหน่อยนะขออนุญาต
เอ้โอ้
ครับผม
ครับ
ยเอาเลย
แมนอยู่ครับ
อืมสมซื้อไปคืองามแท้
งามเนาะเพิ่นเขียนงาม
ผู้ใดล่ะอาจารย์บ่
อ่า
หนังสือประสินติ
พ่อสินเขียน
อ๋อติ
เอฟ ซี เอ่อแอดมิน
ครับปู่ ปู่หันไปอีกแล้ว
เขาเขาแม่นเลารู้จักชื่อข้อยแล้วเนาะ
เดี๋ยว ปู่ ปู่ขออนุญาตเนาะ
เขาว่าโยมโยมนี่คือสิบ่รู้จักดอกแต่เด้อเอาเอาตามนั้นล่ะเนาะ
ครับตามนี้แหละปูครับ
ปู ปู ปูครับขอ ขออนุญาตถามนะครับ
ว่า
โตมักโตชอบของปูตัวไหนครับ
อื้อมันก็มักทั้งสองนั่นแหล้ว
ทั้งสองมีตัวใดนะครับ
ก็ตัวนี้ล่ะ
ตัวใดครับ
ตัวนี้แหล้ว
ขออนุญาตเอ้ยเอ้ย
นี่ก็เป็นแนวทางของหลวงปู่นะครับ เอฟ ซี ครับผมคือเข้ามาสิบงวดแล้วเนาะคือเขาจะให้อีกสามงวดนะครับ เอฟ ซี ครับยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับปู่เขียวภูพานนะครับเนาะฉายาปู่ อ่าร้อยล้านนะครับผมเป็นฉายาปู่เนาะครับยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับผมคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ